อ่ะเรารีวิวหน่อยนะครับ ขนมจีนปลายนานี่คุณยาย ขนมครกเหรอครับคุณยาย
ชิมได้เลยจ้ะ
ขนมครก ขนมครกแบบ
โบราณ
โบราณเลยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว ขนมครกโบราณ อ่ะเรารีวิวมาเพื่อนๆอ้าวแนะนำหน่อย
เลยจ้า
ศาลาปลายนาขนมจีนปลายนาโอ้โห เรา search มาอ่ะบรรยากาศหน่อย นี่บรรยากาศ อืม นั่งเป็นซุ้มเลยเพื่อนๆนี่ลูกค้านั่ง เราหาบรรยากาศ อ่ะดูเมนูก่อน เออแจ๋วอยู่ อือ ได้เลยได้เลย อ่ะโอเค ก็ดูในภาพนะครับเพื่อนๆเรารีวิวมานะครับ โอเค คือตั้งใจกินขนมจีนพี่เอจะกินอย่างอื่นได้หมดเลยตากุงกับพงกะเพราเอาขนมจีนชุดกลางน้ำยาสามอย่างมา
อืม
ทีนี้ เดี๋ยวมาเติมได้นะครับเพื่อนๆเอ่อน้ำยาเนี่ยก็
เอาน้ำยาอะไรบ้าง
เอ่อ
มีน้ำยาป่าน้ำยา น้ำพริกถั่วกะทิ
ป่ากะทิ แล้วก็ อะไรอย่างเป๊ะเติมเลยมีป่ามีกะทิ
อ่า กะทิ แล้วก็มีเอาน้ำกับแกงไก่เอาแกงไก่
อะไร โอเคแกงไก่แกงไก่โอเคอ่ะบรรยากาศเพื่อนๆว้าว แต่เห็นดาวก็เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่บรรยากาศ ก็มีไอ้นั่งแบบว่าทุ่งนา เฮ้ยแต่เพิงนี้ชอบอ่ะ บรรยากาศแบบธรรมชาติ โอ้โห ห้องแอร์มีด้วยนะพี่เอ้นน ห้องแอร์ก็มี โอ้ไม่ธรรมดา อ่ะ เผื่อเป็นไอเดียสำหรับ เพื่อนๆอ๋อสุดซอยพอดี ว้าวสุดซอยพอดี อู้ สวยงามเนี่ยแบบบ้าน บ้านสวนน่ะ อู้ อลังการเลยอ่ะเนี่ย บรรยากาศสุดยอด แนวบ้านสวน อืม ขนมจีนปลายนานะครับ แล้วอยู่จันทบุรีเนี่ยออกนอกเมืองมานิดนึง เออห้องแอร์มีด้วย โอ้ชมบรรยากาศ อ๋ออาจจะทำเป็น ที่พักเป็นเป็นที่พัก โอ้โห นี่บ้านคุณยายก็ โอ้ เดี๋ยวเราได้ซุ้มนั่งแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูขนมจีน อืมบรรยากาศนี่ ลูกค้านั่งเป็น โอเคเลย อ่า โอ้แนวบ้านสวน เออ บรรยากาศแจ๋วเลยอ่ะ บ้านแนวบ้านสวน นี่ทุเรียนที่นี่ทุเรียน ข้างหลังเป็นสวนทุเรียนบ้านสวนจริงๆสวนทุเรียน เออ เจ้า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 นี่เป็นแนวบ้านสวน ศาลาปลายนา เป๊ะเอาอะไรอ่ะ
นี่พี่เคยเล่นมาตอนเด็กเนี่ย
เฮ้ยพูดไปเล่นเลยเอา พี่ว่าพี่รู้จักอยู่นะเอาเอาเป๊ะอธิบายหน่อยนี่มันเรียกว่าอะไรแล้วลืม
ยางลูกยาง
อะไร อ๋อเอาปลาชมหน่อยปลาชมหน่อยลูกยางเหรอ มันร่วงมาแล้วก็ปลิว อ๋อลูกยาง เออว่ะ มาโชว์มาโชว์เผื่อใครไม่เคยเห็น เออ เนี่ย ปืด เจ้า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  โอเคเลยบรรยากาศเพื่อนๆ เจ้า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  จัดแบบ สวยงามอ่ะ เป๊ะโอเคไหมเป๊ะ ดีเนาะ โอ้โห ชมทุ่งนา คือมันอยู่สุดซอยอ่ะเนี่ยของโบราณ ไม่กองครัวหายอ่ะมันเป็นแบบบ้านนอกบ้านต่างจังหวัด สมเอ่อ จุดเช็คอินโอ้โหดีเลยนะ ทานเหล้าทานเบียร์ได้เลยเนี่ยเอาป่ะอาจารย์ ไปเซเว่นมาเลย เอ้าแล้วทำไมมันล้มอ่ะ ยังไม่เก็บนี่ ยังไม่เก็บเนี่ยมันล้มเลยเนี่ยจะถามว่ามันทำไงอ่ะตอนเก็บเนี่ยเก็บยากเลยเนี่ย เนี่ย มันล้มอย่างนี้ก็เรียกว่าล้มป่ะเนี่ย
เกี่ยวไปแล้ว เอออันนี้เขาเกี่ยวไปแล้วเขาก็มีเศษพวกข้าวล้ม
อันนี้มาเก็บยังไงต้องเก็บคนเหรอต้องเก็บด้วยคนเหรอ
ก็จะเกี่ยวออกไปให้ไก่ให้อะไรก็ได้
เอาละโอ้โหสวยงามสวยงามอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนู เมนูขนมจีนนะครับ มีเยอะอยู่นะอ่ะแนะนำเพิ่มเติม มีแนวตำเนี่ยเห็นไหมไม่แพงเพื่อนๆสี่ห้าสิบบาทเอง นะ
แพง
มีพี่ไม่เอานี่เหรอลองดูไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ทอดมันปลาเนี่ย
เอาดิ
ไก่ทอด เติมได้นะ เอ่อ
กินเล่นแกง
เติมได้ไอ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 ้อะไรเขาเรียกอะไรทอดมัน ปีกไก่อ่ะเอามาดิมันต้องกินเบสิก แล้วดูดูก่อนนะเป็นเซตนะเป็นเซตเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวเติม
ไก่ทอดกับอันนี้กินขนม
โอเค โอ้โหนี่เซตผักนี่ขนมจีน สวยงามใส่เรือมาเลยกินหมดป่ะอาจารย์นี่ชุดกลางหรือสองชุดอ่ะ ทำไมขนมจีนสองเรือพี่ <laughs> ใช่
นู่นอันนั้นของพี่เยอะนู่นเราสามอย่างอยู่นู่นเออ
โอเค อ๋อก็คือสั่งสองชุด
ใช่ของผมของผมเป็นชุดกลางพี่ชุดใหญ่ เนี่ยชุดกลางเจ็ดเก้านู่นร้อยยี่สิบเก้า
โอเค ไม่ใช่ชุดกลางชุดใหญ่มันร้อยกว่าชุดกลางของเธอชุดเล็ก
ไม่ใช่นี่ก็ดูราคานี่สองอย่างสามอย่างก็ดู เจ็ดเก้าเนี่ย
อ่ะโอเคโอเค โอเคเรามาแล้วเพื่อนๆก็ น้ำยากะทิ น้ำยา มีไก่มีกะทิอ่ะเราลองชิมดูก่อนเนาะ โอเค จานเอ๊ะคนละเซตกันนะครับนี่ บรรยากาศทุ่งนาลมมาแล้ว พัดลมก็มี ฝั่งนี้ก็มีพัดลม ลมธรรมชาติก็ไม่ อากาศตัวนี้อยู่ประมาณยี่เอ่อยี่สิบเก้า องศา กับขนมจีนปลายนา เอ่อเดี๋ยวเรายังไม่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  เดี๋ยวแบบว่าขอชิมน้ำแกงก่อนนะเบสิก ยังไม่ใส่เส้น เพราะเราคนละเซตกันนะเพื่อนๆคนละเซตกัน ขอชิมน้ำแกงก่อน อืมอร่อยอยู่ตอนนี้เป็น นี่เป็นกะทิ ไก่ใช่ไหมพี่ ชิมก่อน อืม ตัวนี้เป็นน้ำยาป่า อืม อืม น้ำยาป่า ได้เลย ผสมกัน เรือคนละลำนะครับ เรือคนละลำกัน โอ้โหอ้าวลุย เข้า กินแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย อืม ได้อยู่ อร่อยอร่อยอร่อย อืม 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 เปี๊ยะ อืม จัน น้ำปลา ได้ โอเคเลยเพื่อนๆ เจ๋ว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  อร่อยอร่อย กับบรรยากาศ นู่นจานเอใส่พริก จานเอใส่พริก ขนมจีน กับบรรยากาศ ทุ่งนาเรียนเชิญนะครับขนมจีนปลายนาจันทบุรี อีกเมนูนะครับ กะเพรา หมู จัดจานแบบ ธรรมชาติเลยเนี่ยใบตองเพื่อนๆ โปะข้าวแตง ของน้องเอ๊ะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่อร่อยเพื่อนๆบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกอ่ะ ขนมจีนถือว่าเยอะมาก ชุดนี้น้ำแกงสามอย่างเนี่ย นะขนมจีนมาเต็มเลยผัก นะครับ ชุดนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาท จะกินหมดไหมเนี่ยสองคนได้สบายนะพี่นะ เออ ต้องฟั่มต้องฟั่มอร่อยจริงพี่ เทหมดเลยนะครับ ผักก็จัดได้สวยนะ โอเคโอเคอร่อยอร่อย อ้าวเดี๋ยวเราพอดีสนใจแบบน็อกดาวน์เพื่อนๆเนี่ย นะเดี๋ยวขอดูบรรยากาศห้องหัวกว้างอยู่นะห้องน้ำในตัว แล้วที่นี่น้องเขาทำไอ้แบบไอ้พักแบบผ่อนคลายชมทุ่งนาเนี่ยคือห้าร้อยเหรอเธอ
ห้าเก้าสิบครับ
ห้าเก้าศูนย์ อุปกรณ์พร้อมอยู่นะตู้เย็นทีวีให้ดูบรรยากาศห้องน้ำพร้อม โอ้โหเธอออกไอเดียเองเหรอสวยนะเนี่ยนอกดาว สนใจสนใจเดี๋ยวเผื่อภรรยาชอบ ถ่าย location หน่อย น้องก็บอกว่าซื้ออุปกรณ์เอง ต้นทุนประมาณสามแสนค่าช่างอะเธอเท่าไหร่ค่าช่างเธอ ฮะ ค่าช่างอะนะ ก็ถือว่าโอเคแหละช่างมันแพงอยู่แล้ว
ถ้ามันจบในสามแสนไหมมันรู้ว่าสามแสน
อ๋อ รวมซื้อของบวกช่างสามแสนโอเคอ่ะ พี่มีบ้านสวนอยู่ต่างจังหวัดไหนแต่ว่า พี่ก็ จะสร้างแบบสองสามล้านไม่ไหวอ่ะพี่โอ้
ไม่ค่าแรงพี่มันแพงกว่านี้
สี่ห้าแสนถ้าหรูก็ เฮ้ยสวยสวยสวยเธอออกเอาออกแบบเองเหรอเนี่ย เก่งว่ะ ออกแบบเองด้วยสวยงามอ่ะ เผื่อเป็นไอเดียยายน้อยเดี๋ยว